สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมา ดาวน์โหลดโปรแกรม nbminer ที่เป็นตัวเวอร์ชัน ปลดล็อก Full Hash Rate นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำ เป็นตัวอย่าง สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับว่าทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลย ให้เพื่อนๆไปที่ Google นะครับ ไปที่ดาวน์โหลด NVIDIA Driver นะครับ พิมพ์คำว่า NVIDIA Driver เวอร์ชัน 512.15 นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ดาวน์โหลดข้างล่างนี้นะครับ ไอตัวนี้นะครับ ตัว Driver นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ดาวน์โหลดข้างล่างนะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะไม่ดาวน์โหลดอีกนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ Google อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปหาคำว่า nbminer v 41.0 นะครับ ให้พิมพ์ตรงนี้นะครับ โอเค nbminer เวอร์ชัน 41.0 นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนี้นะครับ ตรงนี้ อันนี้เขาก็จะบอกว่าให้ install เวอร์ชัน driver 512.15 นะครับ นี่ก่อนเขา แนะนำ เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ แล้วก็ ดาวน์โหลด ไปที่ดาวน์โหลด miner ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ miner ของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ โปรแกรมจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้กดได้ ให้กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ nbminer 41.0 นะครับ กดโหลดได้เลย ครับ มันก็จะดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ โอเค ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ให้ทำการ Open นะครับ ลากออกมาลง หน้าจอได้เลยนะครับ ดึงมาลงหน้าจอได้เลย โอเค ก่อนอื่นก็ปิด โปรแกรม ไวรัสก่อนนะครับ โอเค ปิดให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ปิดให้หมดเลย ดับเบิลคลิกโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ Start ETH นะครับ ไป Edit นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นกระเป๋าของใครก็ไม่รู้นะครับ เราจะมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ พูที่เพื่อนๆเคยขุดนะครับ กระเป๋า ของผมเป็น พู Ether Mine นะครับ เดี๋ยวผมจะหาตัวนี้มาใส่ก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ ของเก่าผมยังอยู่ตรงนี้ ผมจะเอาของเก่าผมมาใส่นะครับ Copy ไป แล้วก็มาวางตรงนี้นะฮะ โอเค กดไป แล้วก็เซฟนะครับ เท่านี้ โอเค แล้วหลังจากนั้นเรา miner เราเรียบร้อยแล้วนะครับ miner โปรแกรมของเราเรียบร้อยนะครับ setup เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาทำการ install driver ตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค โอเคไปนะครับ โอเค ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเค ขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อน ให้เพื่อนๆกดข้างล่างนี้นะครับ NVIDIA Graphic Driver คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ agree นะครับ ไปที่ Custom ข้างล่างนี้นะฮะ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็กด next ไป แล้วให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ มันจะทำการล้างโปรแกรม driver ตัวเก่าออก แล้วก็จะลงตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับ แบบ clean นะครับ แบบ clean แบบทำความสะอาดตัวเก่าแล้วก็ลงตัวใหม่ลงไปเลยนะครับ ให้เพื่อนกด next นะครับ เท่านี้ก็แค่นั้นจบนะครับ ของผมจะไม่ลงซ้ำนะครับ ผมลงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เราไปที่โปรแกรม nbminer เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เปิดโปรแกรม MSI Afterburner ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะรอเลยนะครับ เปิดโปรแกรม MSI รอเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค มาที่โฟลเดอร์ nbminer นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็มาที่ start eth นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกขวานะครับ ย้ำนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็มา run as admin นะครับ และตรงนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ รอสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาทำการ overclock แบบที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ เพื่อนๆ ของผมเป็นการ์ด RTX 3060 Ti นะครับ เป็นตัว low hash rate นะครับ เป็นตัว LHR นะครับ โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับ กำลังขุดขึ้นมาแล้วนะครับ 58 แล้วครับ เดี๋ยวเพิ่มตัวนี้มาอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ ผมเพิ่ม mem clock มาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เป็น 50 ให้เหมือนเพื่อนๆเขา โอเค ทุกตัวเป็น 31350 1350 นะครับ ทุกตัวผมตั้ง overclock ไว้แบบนี้นะฮะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่ง ดึง ไอ้ core clock ลงสุดเลยนะครับ ติดลบสุดเลยนะครับ ผมตัว 3060 Ti เมมของ Samsung นะครับ โอเค โอเคครับ ขึ้นมาเต็มแล้วนะครับ 62.67 12.65 อย่างนี้นะครับ ตัว1การ์ด1การ์ด2การ์ด3นะครับ การ์ด0นี่ผมใช้ บันทึกวิดีโอหน้าจออยู่นะครับ มาเลย ได้เท่านี้นะครับ โอเค โอเคนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผม ถ้า เพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหน คอมเมนต์ถามผมข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ